พาคุณผู้ชมมาชมกันกับรถเข้าใหม่และรถที่พร้อมใช้งานนะคะ ว่าจะสภาพแตกต่างกันแบบไหน before after นะ เรามาชมกันวันนี้เลยนะคะ ในตัวของ Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี สีบรอนซ์เงินที่เข้ามาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามหลังมาด้วยกับคันสีดำนี่เลย ราคาอยู่ แปดแสน กว่าๆกับรถสภาพนี้คุ้มไหมใครหาคำตอบอยู่ไปดูในคลิปเต็มของมิกกี้ได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน นะคะ รายได้เท่าไหร่ออกได้มิกกี้มีคำตอบให้ ไปชมกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยเนาะ วันนี้ก็กลับไปอยู่ด้วยกันในช่องของมิค่ารถสวยมือสองอยู่กับมิกกี้เพชรยนต์นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นั่นเองเนาะ วันนี้ก็มีมาเปรียบเทียบให้นะคะ ระหว่างรถยนต์ที่เราปรับสภาพไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะพร้อมใช้แล้วกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ว่ามันแตกต่างกันยังไง ไอ้คำนิยามว่ารถเกรด A เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คุณพี่จ๋ามิกกี้จะพาไปเช็คทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตโครงสร้างสภาพภายในนะคะ แบบตอนรถเข้าใหม่กับเอามาเปรียบเทียบกันให้รถที่พร้อมใช้งานตั้งขายอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมากันในรุ่นตัว Toyota Fortuner ตัว สองจุดสี่ วี นะคะ คุณพี่จ๋าเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะ เรามีทั้งตัวขับสองและขับสี่เลย สีดำเนี่ยเป็นตัวขับสองนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคุณพี่ กับสีบรอนซ์เงินตัว สองจุดแปด วี ขับสี่นะคะ เอามาให้ชมกันเลยเนาะ มาดูสภาพรถเข้าใหม่กันก่อนว่าตอนแรกรับเนี่ยเรารับรถสภาพไหนมานะคะ ถ้าดูในเรื่องรายละเอียดความสวยงามเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ากริปทุกอนูองศานะ แต่พยายามจะให้พี่ๆได้เห็นทุกมุมเนาะ เผื่ออยากเห็นว่าริ้วรอยที่เราต้องเก็บงานเอรถที่มันเข้าใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อย่างสีดำตรงนี้พวกรอยขนแมวมันจะเห็นได้ชัด เรามีการขัดให้นะ สปารถให้นะคะ แต่จะดูในเรื่องของนี่เลย กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยมันจะหลอกกันไม่ได้คุณพี่ เพราะว่าเวลาใช้งานหนักรอยหินดีดสะเก็ดหินเขาจะเห็นชัดนะ แต่อันนี้คือไม่มีสีหลุดลอกล่อนเลย โลโก้โครเมียมสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยโคมแตกลายงานะคุณพี่ไม่มีโคมเหลือง รถปีไม่ลึกมากกำลังพอดีเนาะปีไม่เก่าเกินไปแต่ว่าสภาพเนี่ยยังใส่กริปอยู่ และตัวนี้นะคะได้เทคโนโลยีเป็นตัว Bi-Beam แอล อี ดี นะ เป็นไฟที่ปรับออโต้ให้นะคะ สูงต่ำให้อัตโนมัติก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับพี่ๆที่เดินทางไกลบ่อยๆเนาะจะได้ไม่ต้องปรับนะคะคุณพี่จ๋า ตัดหมอกมีให้ครบค่ะคุณพี่แล้วก็ครอบความสวยงามในตัวของตัวโครเมียมครอบมาให้ด้วยนะ คันนี้เนี่ยคุณพี่ถ้าสังเกตดูจากตัวยาง อันนี้ขัดยางดำมา ยังไม่ได้เอาไปล้างนะคะ คุณพี่ด้านในก็จะยังขาวอยู่ประมาณนึงเนาะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราปรับสภาพให้ก็คือเป็นยางดำแน่นอนนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะหกรูแบบนี้สำหรับรถ พี พี วี รถที่ตัวเครื่องใหญ่นะคะ และด้านในเนี่ย อาจจะเห็นไม่ชัดนะคุณพี่แต่อยากให้ดูโครงสร้างเห็นไหมว่ามันไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเลย ตัวรูดอทเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยมีให้ครบนะคะ แล้วก็เป็นสภาพสมบูรณ์แบบมากๆ บันไดข้างคันนี้มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคุณพี่กระจกมองข้างก็เป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มือจับโครเมียมทั้ง สี่ บานเลยนะคุณพี่เป็นตัวกุญแจ Immobilizer นะคุณพี่จ๋าเป็นกุญแจ Smart Keyless เนาะ ถ้าดูเส้นสายตัวรถเนี่ยคุณพี่จะเห็นได้จากมุมด้านข้างเลย เห็นไหมคะ มันไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ไม่มีรอยบุ๋มนะ ด้านบนมีรางแหลกให้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากป้ายแดงนั่นเอง มาดูภายในกันคุณพี่ตัว สองจุดสี่ วี เนี่ยภายในของเขาจะได้เป็นสีเบาะน้ำตาลแบบนี้นะคะ น้ำตาลออกโทนช็อกโกแลตเนาะ ซึ่งใช้เป็นวัสดุเดียวกันกับแผงตกแต่งแผงประตูด้านข้างเลยนะคะ กระจกเข้ามาเป็นปรับออโต้ให้ทั้ง สี่ บานอัตโนมัติเลย แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยพับปรับได้จากตรงนี้นะคุณพี่ ด้านในคันนี้มีปุ่ม push start ให้แล้วเรียบร้อยเลขไมล์นะคะ รถคันนี้เนี่ยวิ่งใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล เฉลี่ยหารออกมานะรถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณ ห้าหก ปี ก็ไม่ถึง สามหมื่น โลนะคะพี่ๆไม่ถึง สามหมื่น โล เพราะฉะนั้นก็ไว้วางใจได้เลย ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานรถเกรด เอ ที่เรารับเข้ามาอยู่นะคุณพี่จ๋านี่เลย ด้านในเนี่ยสภาพตัวเบาะยังสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวเบาะของเขาใช้เกรดวัสดุพรีเมียมเลยอย่างดี ตะเข็บเนี่ยมาสองเส้นแบบนี้เลยนะ รองรับสำหรับพี่ๆที่มีสรีระหรือรูปร่างอ่าขนาดทุกขนาดเลยนะคุณพี่ขึ้นลงได้สบายนะคะ แล้วก็นั่งได้เต็มๆเลย ก็คือเหมือนนั่งโซฟาเลย เบาะคู่หน้าเป็นพับปรับไฟฟ้าให้ค่ะคุณพี่ แล้วก็ด้านบนเนี่ยไฟอ่านแผนที่ของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้มีช่องเก็บแว่นให้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีจอทัชสกรีนอะไรให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้กุญแจอยู่ในรถไหมเอ่ย ลองมาสตาร์ทรถกัน นี่เลย สตาร์ทรถที่เดียวอยู่นะคะ ระบบทุกอย่างทำงานและเรียบร้อย หน้าจอเป็นแสดงผลแบบ ที เอฟ ที แบบนี้นะคุณพี่ ตอนกลางคืนก็ไม่ได้ดู ไฟมันจ้าเกินไปนะ ยังดียังโอเค แล้วตัวนี้นะคะ คุณพี่จ๋า คันนี้เนี่ย สองจุดสี่ วี มีเกียร์ Paddle Shift ให้เล่นหลังคอพวงมาลัยด้วย ตัวการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียว หน้าจอทัชสกรีนเดิมของ Toyota เลยค่ะ คุณพี่ก็มีให้ในเรื่องของกล้องถอยด้วยนะ แอร์ปรับเป็นออโต้ได้นะคะ คุณพี่ แล้วก็หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์มาก ไม่มีรอยลอกเลยหลุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได ปรับโหมดการขับขี่ได้ค่ะ รอบคันเนี่ยฝากระโปรงเอยหรือว่าอะไรไม่มีร่องรอยเลยนะ บนหลังคาเพดานก็ไม่มีรอยเจิมนะคะ คุณพี่ตอนนี้สตาร์ทรถให้ดูอยู่ นี่เลย ไฟด้านใน ไฟ แอล อี ดี แล้วเนี่ยมันก็จะไม่แสบตาไม่แยงตาเนาะมันก็จะเป็นในตัวรุ่นใหม่ๆนะคะที่ได้ไป นี่สภาพเบาะหนังโอเคเลยกิฟโครงสร้างเนี่ยคุณพี่ถ้าพี่ชอบเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าพี่ชอบพี่สนใจ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้ เดี๋ยวส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจรถให้เลยนะคะ นี่ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าดูไฟท้ายเขาเวลากลางคืนนะไฟมันสวยนะ เป็นไฟแบบระบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ คุณพี่ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าเนาะพรมกระดุมมีให้ถึงตอนหลังเลยนะคะพรมกระดุมมีให้ถึงตอนหลังเลย เป็นเบาะสามแถวที่สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะ หลังคาก็ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยคราบเปื้อนนะคะ แอร์มีให้ทั้งหน้ากลางหลังครบเรียบร้อยเลยเนาะคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ คุณพี่สภาพสมบูรณ์มากน้องอุปกรณ์มีครบชุดสมุดคู่มือนะคะ ยางอะไหล่ชุดคู่มือแม่แรงมีให้ครบเลยคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กลางๆฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้สนใจก็จัดได้เลยค่ะ เช่นเดียวกันกับคันข้างๆ อันนี้เนี่ยก็จะมาอยู่ หมื่นห้าพัน ปลายๆตีไป หมื่นหกพัน แล้วกันสำหรับตัว สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะอ่ะดูไฟของเขานี่เลยคุณพี่สวยนะ ยิ่งเป็นสีดำอะยิ่งสวยตอนกลางคืนเวลาเปิดใช้งานนะคะโอ้โห ดึงดูดสายตาเนาะรถคุกกี้หรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยนะคะคุณพี่สนใจคันนี้ก็จัดได้เลยค่ะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับราคานี้คุณพี่คุ้มไหมคุ้มนะ สภาพสวยแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกเข้านะคะ พี่ๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลย ถ้ารอคอยตัวสีดำอยู่เนาะเรามีการปรับสภาพให้ทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะ รวมไปถึงตัว รถเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ เราดูแลเช็คให้หมดเลย มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะ เป็นเคส by เคสทักมาคุยกับมิกกี้ที่เบอร์ด้านล่างได้ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะไปมาดูต่อกันอีกคันหนึ่งอันนี้พี่ๆน่าจะเห็นค่าบ้างแล้วแหละประปรายเนาะสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้เนี่ยก็เข้ามาก่อนตัวสีดำสักพักหนึ่งละสำหรับ สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ก็เหมาะสำหรับสายลุยนะคะ ที่ไปลุยป่าลุยเขาชอบไปออฟโรดนะ เดินทางแบบว่าสมบุกสมบันอันนี้คือไปลุยกันได้ทุกเส้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเขาใหญ่ดอยอินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยลุยได้ทุกสถานการณ์เลยเพราะเขาเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Sigma โฟร์ เนาะมากันในสีบรอนซ์เงิน ถ้าถามถึงรอยขีดข่วนถ้าตัวสีดำเนี่ยสายลุยสายบุกก็จะต้องทำใจยอมรับนิดนึงถ้ามันมีรอยขนแมว แต่ถ้ามาในสีบรอนซ์เงินเขามันจะดูแลง่ายเพราะไม่ค่อยเห็นรอยขนแมวฝุ่นเกาะก็ยังจะดูไม่เก่า เอาง่ายๆประหยัดค่า car care กว่าสีดำนะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้เนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Sigma โฟร์ สีบรอนซ์เงินเนาะคุณพี่ป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยนะ สภาพสมบูรณ์และเรียบร้อยดูความเล่นแสงเล่นเงาของเขา ความเล่นแสงเล่นเงาของเขาเพราะว่าเขามีการผ่านการขัดสีมารอบหนึ่งแล้วนะคะ คุณพี่มีการขัดสีมารอบหนึ่งแล้ว มันก็จะเหมือนรถใหม่เลย อยากให้มาเห็นตัวจริงมากๆเลยนะ ถ้าพี่ๆท่านใดว่างเข้ามานะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิกกี้ดูแลให้นะ มา มาดูด้านในกัน ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด วี เนี่ย ด้านในเขาจะได้เป็นเบาะสีชามัวนะคุณพี่ ได้เป็นเบาะสีชามัวแบบนี้นะคะ ก็เป็นทรงโซฟาหรูเลย เหมือนแบรนด์หรูยี่ห้อหนึ่งเลยนะ ก็ให้ความพรีเมียมดูพรีเมียมแบบดู luxury มากยิ่งขึ้นนะ เช่นเดียวกันกับวัสดุตรงแผงประตูค่ะ ก็ใช้เช่นเดียวกันนะ กับตัวเบาะเหมือนกัน วัสดุเดียวกัน เม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาก่อนแน่นอน มีกล่อง cool box ไว้ให้ใส่เครื่องดื่มเย็นๆขณะเดินทางนะคะ คุณพี่เผื่อไม่อยากแวะบ่อยเนาะ ตัวนี้เจ้าของเดิมไปติดกล้องบันทึกภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์แบ็กก็รอบพันแปดใบ ออปชั่นภายในเหมือนกันต่างกันแค่ปีผลิตเนาะสำหรับการใช้งานด้านในนะคะคุณพี่ และก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเช่นเดียวกันเลยนะ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อมีให้ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อคุณพี่ ถ้าใช้ในเมืองอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจ แต่ถ้าเป็นสายลุยหรืออยู่ต่างจังหวัดชอบลุยชอบออฟโรดเข้าสวนนะคะ เข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย มีสวนปาล์มอะไรอย่างงี้นะคะ เอาต้องเอาไปลุยจัดได้เลยคุณพี่ แล้วเป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะ กล้องถอยมีให้ค่ะ ชุดอุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบเลย คันนี้ก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับ Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะคะ นี่เลยด้านใน เราจะแขวนตัวเบาะไว้ให้เห็นประมาณหนึ่งแล้วว่าถ้ามีของขนสัมภาระเยอะเนี่ย มันก็จัดการได้ง่ายนะคุณพี่ นอกจากเบาะแถวที่สามเขาพับได้ เบาะหลังตัวกลางนะคะ ก็พับได้แบบแยกพับปรับอิสระนะ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้มีกล้องบันทึกภาพให้หน้าหลังนะ ไม่ได้มีแค่หลังอย่างเดียว มีให้ทั้งหน้าหลังเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ตัว สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ตอนนี้เหลือว่างอยู่คันเดียวก็คือคันนี้ บันไดข้างไม่มี Request มิกกี้ได้ เดี๋ยวมิกกี้จัดการให้นะคะ ใครสนใจผ่อนแค่ในเรท หมื่นห้าพัน เท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของ Fortuner ได้แล้วเนาะ รายได้นะคะ ขอที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ขึ้นไปนะ ถ้าอยากออกคนเดียวจบนะ หรืออยากเอาให้มันผ่านง่ายๆเลย มีเครดิตจัดไฟแนนซ์ แล้วก็มีวางดาว มีงบดาว ก็จัดได้เช่นเดียวกันนะ ในสองกรณีนี้นะคะ รวมไปถึงซื้อสดด้วย ซื้อสดได้เช่นเดียวกัน คุณพี่สนใจรุ่นไหนสามารถติดต่อหามิกกี้ได้เลยนะ ครั้งหน้ามิกกี้เอาคันไหนมาฝากอีก พี่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่มีมาให้เรื่อยๆแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆขอบพระคุณที่ดูกันจนจบเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ